เฮ้ยโอมเป็นไงบ้างวะ
เอาเฮ้ยสบายดีแล้วมึงอ่ะเป็นไงบ้างเนี่ย
กูสบายดี
เออแล้วเรื่องวันนั้นน่ะว่าไง เออเจไดเมื่อเช้าอ่ะก่อนที่จะมาเจอมึงอ่ะ กูไปได้ภาพมาใหม่ด้วยว่ะ
เฮ้ยก็เจ๋งดี
เออว่าแต่แล้วมึงคิดว่าฝนมันจะตกอีกป่ะวันเนี้ย
วันนี้เหรอ เอาจริงกูคิดว่ามันน่าจะไม่ตกนะเพราะว่าเมื่อเช้ามันก็ตกไปแล้วนี่
เอองั้นถ้ามึงคิดว่ามันไม่ตกแล้วเราไปไหว้พระกันเลยปะล่ะ
เออก็ดีนะ
ไปเลยดีป่ะไป เฮ้ยรู้สึกดีจังเลยว่ะ
เออเอาจริงมาทำอะไรแบบนี้นานๆทีก็ดีเหมือนกันนะ
เออ สาธุ
เออเชื่ออะไรแบบนี้ได้เหรอวะ
เฮ้ยถ้ามึงไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่นะเว้ย
เอ้ามึงไม่เห็นเหรอว่ามันตัดต่ออะเออแต่ก็ไม่เป็นไรแล้วแต่มึงแล้วกันกูก็ไม่ได้ว่าอะไร
เฮ้ยจีน่านี่น่ารักจริงๆเลย
แล้ววันนี้เป็นไงบ้าง
ก็สบายดีแล้วเองอ่ะ
ก็สบายดีแต่วันนี้อากาศร้อนมากเลย
จริง
วันนี้เราเจอแกกินก๋วยเตี๋ยวด้วย
จริงเหรอ
ใช่ อร่อยไหม
อร่อยมากๆอันนี้เว็บอะไรวะเนี่ย ดูดวงเหรอ น่าสนใจว่ะ เฮ้ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ย อะไรวะเนี่ย เดี๋ยวนะ จีน่า
เออ Facebook มึงอะกูเห็นแล้วนะเว้ย
คือกูอะ
มึงกดเข้าเว็บคีเบตใช่ปะล่ะ กูว่ากูเตือนมึงแล้วนะเว้ย มึงรู้ใช่ไหม ไม่ว่าจะในชีวิตจริงอะหรือว่าในโลกโซเชียลอะ มันก็ไม่ได้มีแค่คนดีหรอกเว้ย มึงรู้ใช่ป่ะว่าการเข้าถึงโลกโซเชียลมันง่ายขนาดไหนใครๆก็สามารถเข้าถึงมันได้ อันตรายจากโลกโซเชียลมันเลยมีอยู่เยอะไปไงกูเลยต้องมาคอยเตือนมึงตลอดเนี่ย เออแล้วก็เรื่องจีน่ากูเคลียร์ให้แล้วนะเว้ย
ฮะ
นางรู้เรื่องทั้งหมดแล้วนะและนางก็เป็นห่วงมึงมากด้วย ครั้งนี้ถือว่ามึงก็ช่วยกูหน่อยแล้วกันนะ มึงรู้ไหมทำไมเราควรรู้ทันโลกโซเชียล เพราะมันมีแต่คนแบบนี้ไง ทั้งปั่นทั้งหลอกเอาเงินชาวบ้านทั้งเกรียน ทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อน เนี่ยไอ้พวกนี้มันมาเพื่อหลอกคนแบบนี้โดยเฉพาะไงไม่เพียงแค่นั้นนะเว้ย การรู้ทันโลกโซเชียลอะแต่ใช้มันอย่างถูกต้อง มันทำให้มึงอะตามโลกใบนี้ได้ทันนะเว้ย เอาจริงๆแม่งทุกอย่างเลยแหละมึงเห็นไหมมันมีประโยชน์มากกว่าการที่มึงเล่นเฉยๆโดยไม่รู้อะไรนะเว้ย เล่นอะเล่นยังไงก็ได้เว้ยแต่อย่าให้โซเชียลมันมาเล่นมึงนะเว้ย แค่นั้นแหละ แล้วก็โพสอะไรที่มึงชอบแชร์อะเลิกแล้วนะเว้ยผู้หญิงก็ไม่ชอบ